เป็นอะไรดาวเรือน ดาวเรือนเอ็งเป็นอะไรเฮ้ยไปเอาไปส่งโรงหมอเร็วๆไปเร็วๆเร็ว
อาจธรรมดาไม่มีค่าใดและก็ไม่เลิศ
ดีไหมคะดีไหมคะ
รัญชราเอามันไปทิ้งให้หมดไอ้ของพวกนี้เอาไว้ในบ้านเราไม่ได้หรอก
นี่ ได้ค่ะ นี่แน่ไอ้นี่อีกอุ้ยนี่ก็ไม่ผ่าน
นี่มันอะไรอะคะคุณแม่
ฉันทนความโลโลของเธอไม่ได้ บอกซะเลยถ้าเธออยากที่จะมาเป็นสะใภ้คนรวย ทำตัวให้มันสมเกียรติสมตระกูลเขาหน่อย
แต่คุณแม่ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้นะคะ
ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ ทำไม ฮะที่นี่ฉันตั้งกฎฉันจะทำอะไรก็ได้เอาไอ้ของของเธอที่ของบ้านๆทั้งหลายเนี่ยออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
แต่นี่มันห้องส่วนตัวของแพท ห้องนอนของแพทอะคุณแม่ทำไม่ได้อะ
<laughs> นี่ บ้านหลังเนี่ยรู้ไว้ซะด้วยนะว่ามันไม่มีคำว่าส่วนตัวหรอก
ใช่
อรัญชรา
ขา
จัดการเอาทุกอย่างทิ้งไปให้หมด
ได้ค่ะคุณนายเดี๋ยวจัดห้องให้นะ โห ในลิ้นชัก นี่ไงอืมมาเลยอุ้ยโกยได้เต็มเลยอุ้ยมีอีกค่ะมีอีกค่ะ
คุณนายค่ะแย่แล้วค่ะคุณนาย คุณนายค่ะแย่แล้วค่ะคุณนาย
อะไร
ที่ห้องคุณนายอะค่ะ
ทำไม
คุณนายเนี่ยค่ะคุณนาย
อะไร
อะไร
เนี่ยคุณนาย
อะไร
ตาย
เนี่ยค่ะ
ใครมารื้ออะไรห้องฉันอย่างนี้เนี่ย
คุณนาย
ใครมาทำอะไรอะฮะ
ใครอะ
เนี่ย เธอกล้ามาทำอะไรในห้องฉันอย่างนี้ฮะ หยุดนะ
บ้านนี้เนี่ยไม่มีคำว่าเป็นส่วนตัวไม่ใช่หรอคะ อืมคุณแม่เนี่ยทำห้องแพทได้เพราะฉะนั้นแพทก็ต้องทำห้องคุณแม่ได้เช่นกันค่ะ
คุณนายคะคุณนายใจเย็นๆเดี๋ยวอาจารย์สลายจัดการให้ค่ะ แกกล้าดีกับคุณนายฉันเหรอได้เลยเจอแน่ พลาดครับคุณนาย แกจะทำร้ายฉันเหรอมาเลยเข้ามาสิฉันไม่กลัวฉันเป็นคนสู้คนนะเว้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ยคุณนายครับอืมแก
นางน ใคร
ใช่
ต่ำ
แพทเนี่ยยอมเป็นไพร่นะคะ ดีกว่าเป็นผู้ดีมีเงินร่ำรวยล้นฟ้าแต่ว่าชอบดูถูกคนอื่น นิสัยเนี่ยต่ำช้าเน่าเฟะเละเทะสกปรกจมปักอยู่แบบเนี้ย
อุ้ยคุณนายคะเหมือนว่าคุณนายต่ำช้าสกปรกจมปลักเหมือนจอมปลวกค่ะ
นี่
แพทคุณแม่ นี่มันอะไรกันครับ
นี่ วิวิท แกดูเมียแกเห็นไหมเห็นไหมมาทำลายข้าวของในห้องแม่แกทนได้ไหมเนี่ยฮะ
วิวิท วิวิทก็รู้นี่ว่าแพทเป็นคนยังไงอะ ถ้าไม่มีใครทำแพทก่อนอะแพทก็คงไม่ทำกับเขาอะ
คุณนายค่ะมันจ้องอาฆาต ก็ก็ก็คุณนายนะคะก็แค่อยากให้อีคุณแพทอุ้ยอีแพทอุ้ยคุณแพทเนี่ยค่ะเป็นผู้ดีมีชาติตระกูลขึ้นไงคะคุณวิวิท
เหรอคะ โดยการที่ไปบุกทำลายข้าวของคนเนี่ยนะเหรอ โอ้โหเนี่ยนะเหรอคะผู้ดีไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย พฤติกรรมแบบเนี้ยมันอันธพาลชัดๆเลยอะ
ตายแล้วคุณนายขาเหมือนว่าคุณนายเป็นแบบพวกกุ้ย ข้างถนนแบบค่ะ
วิวิท แกเห็นไหม ว่าเมียแกน่ะ เป็นยังไง แกพาเข้ามาอยู่ในบ้านไม่ทันไรก็ส่อความต่ำช้าให้เห็นซะแล้ว เร็วมาก
ก็คุณแม่ไปรื้อข้าวของแพทเขาทำไมล่ะครับ คุณแม่ก็ทำเกินไปจริงๆ
แกเข้าข้างเมียแกหรือยังไง
ผมเข้าข้างสิ่งที่ถูกต้อง
ฉันไม่ผิด ฉันไม่ผิดแกต้องให้ผู้หญิงคนนี้มาขอโทษฉัน หรือไม่ ก็ออกจากบ้านฉันไปเลย ไป ใส่หัวไป วิวิท จะไปไหน
ถ้าแพทไม่อยู่ที่นี่ ผมก็ไม่อยู่ที่นี่เหมือนกันครับ
นี่ วิวิท
คุณวิวิท
วิวิท วิวิท
คุณวิวิททิ้งคุณแม่ได้ยังไงคะ โอ๊ยตายแล้วคุณนายโอ๊ยตายแล้วโอ้คุณนายคะ
ดูดูวิวิทมันทำ ดูมันเลือกเมียมัน ดูมัน
แต่ยังมีอรัชลานะคะไม่เป็นไรนะคะ อรัชลาไม่เคยอกตัญญูเหมือนลูกคุณนายหรอกค่ะ
ดูมันทำดูมันทำกับแม่
โอ้ โหโอ้โหคุณนาย
ดูมันทำกับแม่
คุณนายฟื้นแล้วฟื้นแล้วจ้ะฟื้นแล้วคุณนายฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ลูก ลูกแม่ ลูกแม่
ผมผมเสานะครับ
เสาหรอกเหรอ เออ นี่ ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
ก็แกแก่แล้วแกก็เป็นลมนะสิอู้ถามได้ สภาพสังขารของแกเนี่ยนะมันเสื่อมโทรมหมดแล้วนะแกยังมีกระจิกกระใจจะไปกรุงเทพอีกเหรอไม่เจียมเนื้อเจียมตัวเลยนะแก
ก็แจ๋วบอกคุณนายแล้วว่าให้ทานอะไรซะบ้างอะค่ะ
เออที่แกยังไม่เลิกเรียกมันว่าคุณนายอีกเหรอวะนางแจ๋ว แล้วแกเป็นอะไรทำไมข้าวปลาไม่กินอิ่มทิพย์หรือไง
ฉันก็มีเรื่องเครียดของฉันมั่งนะสิ
คุณหมอบอกว่าคุณดาวเรือนน่ะต้องพักผ่อนแล้วก็กินอาหารเยอะๆแล้วก็ต้องไม่เครียดด้วยนะคะ อาการจะได้ดีขึ้นเร็วๆ
ดาวเรืองครับ มาทำอะไรอยู่บ้านนอกครับปลอมตัวมาหารักแท้เหรอครับคุณดาวเรืองครับ
แล้วธุรกิจหมื่นล้านที่อเมริกาล่ะคะไม่ทำแล้วเหรอคะ
ทราบข่าวว่าคุณดาวเรืองมาเมืองไทยเนี่ยเพิ่งมาตามหาทายาทจริงหรือเปล่าคะ
จริงไหมครับคุณดาวเรืองช่วยตอบหน่อยครับจริงไหมครับช่วยตอบด้วยครับคุณดาวเรืองครับ
นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ
จริงไหมครับคุณดาวครับช่วยตอบหน่อยครับครับช่วยตอบหน่อยครับ ครับ
คุณดาวเรืองไม่ตอบเลยเลยครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ คนไข้กำลังต้องการพักผ่อนขอเชิญนักข่าวและที่ไม่ใช่ญาติเชิญรอด้านล่างเลยครับ
นี่มันอะไรกันวะ ฮะ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวคือพี่ดาวเรือนเนี่ยเพิ่งฟื้นใช่ไหมก็ก็ต้องการพักผ่อนยายทองกลับบ้านไปก่อนเลยนะพี่พี่เฉลาด้วยนะจ๊ะกลับไปก่อนนะจ๊ะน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 ะออกไปก่อนเลยนะเสาด้วยเสาด้วยเลย กลับไปก่อนเลยยาย กลับไปเลย
ยังไม่ได้กลับเลยครับ
ไม่ได้เชิญเลยครับ
นิดเดียวเองครับคุณหมอ
ไม่ได้
มานี่จ้ะถ่ายใช่ได้ได้ตอนนี้เดี๋ยวถ่ายใจโพสให้
เอางี้ครับผมว่าทั้งหมดนี่แหละครับเชิญไปรอด้านล่างเลยครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวเราไปถ่าย
นี่เขตโรงพยาบาลเลยครับ
เดี๋ยวโพสท่าให้สวยๆเลยนะ
เลยครับเชิญเลยครับ
ตกลงนางดาวเรือนนี่มันเป็นใครกันแน่วะ
เป็น ผม ผมก็ไม่รู้ครับขอตัวก่อนดีกว่าครับผมก็ไม่รู้อะไรครับ
ไอ้นี่เนี่ย เฮ้ย มันเป็นใครกันแน่วะนางดาวเรือน
ไว้กลับถึงบ้านแล้วผมจะโทรหาแล้วกันนะ อืมโอเคครับ
กลับแล้วนะ
ขับรถดีๆนะ
ค่ะ
อืม
เจอกันใหม่นะคะ
ครับ ไป ขับรถดีๆนะ
ค่ะโทรหาเขานะตัวเอง
แล้วเจอกันอีกนะ
ค่ะบ๊ายบาย
แล้วเจอกันอีกนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้น้องสาวฉันเองไม่มีอะไรหรอก
ไม่ต้องกลัว ผมไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกนวลหรอก
ไม่ได้กลัว ไม่มีอะไรต้องกลัวนี่
ผมจะไม่บอกนวล แต่คุณต้องสัญญากับผมอย่างหนึ่ง
อะไรของแก
คุณต้องเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนอื่น แล้วก็รักนวลคนเดียว รักให้มากๆดูแลนวลดีๆอย่าให้นวลต้องเสียใจ ตกลงไหม
แกเป็นใครวะ มายื่นข้อตกลงกับฉัน
ตกลงมาก่อนดิ
ไม่ตกลงเว้ย ไปไกลไป ไป
คุณจะต้องรักนวลคนเดียวเข้าใจไหมคุณจะต้องรักนวลคนเดียว สัญญามาก่อนดิสัญญามาก่อน
ฉันไม่เลิกน่ะแกมีปัญหาอะไรปะวะ
แกจะหลอกนวลไปทำไมอ่ะ
ฉันพอใจอ่ะ น้องนวลทั้งขาว ทั้งสวย ทั้งรวยสเปคในฝันของฉันเลยเว้ย ถ้าฉันปล่อยให้หลุดมือไปเนี่ยฉันก็ควายเต็มที่แล้วเว้ย
เฮ้ย ไอ้ชั่ว
พี่ตั้ม
นวล ไอ้นี่มันต่อยนัดมันบ้าไปแล้วแน่เลย
ไม่ใช่นะนวล นวลฟังพี่
คนอันธพาล นวลไม่รักพี่พี่ไม่ใช่กำลังกับนัดแบบนี้เหรอ ต่อไปนี้เนี่ยนะพี่ไม่ต้องมาให้นวลเห็นหน้าอีกนวลทั้งเกลียดทั้งขยะแขยงพี่พี่มันทุเรศ จะไปตายที่ไหนก็ไปเลยไปไปสิไปไปเลยไป
ทุกเรื่องราวที่เข้ามา ที่เจ็บและช้ำจนทำให้ฉัน มีน้ำตา แม้ว่าทรมานเท่า
นวลฟังพี่ก่อนนวล
ไร ฉันเรียกมันว่าความเสียใจ แล้วเรื่องราวในวันนี้ ที่เกิดและมันกำลังกระทบใจของฉัน ก็สอนให้ได้เรียน
นัดอะกำลังจะเดินไปที่รถอะ อยู่ดีๆมันมาจากทางไหนก็ไม่รู้มันกระชากนัดไปต่อยเอาต่อยเอา มันบอกว่านัดอะ ไปแย่งแฟนมัน โอ้ โอ้โห ตรงนี้ด้วยนวลตรงนี้โอ้ย นวล นวลร้องไห้ทำไมครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
นวลสงสารนัดใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่แหละคือความเสียใจความเสียใจมันเป็นอย่างนี้ จำสมัย ต้องเจ็บจนร้องไห้โดยไม่อายต้องช้ำทุรนทุรายขนาดนี้ ที่ผ่านมามองย้อนไป ลองคิดดูบางทีก็เสีย ได้น้ำตา ไม่มี